เป่านกหวีดเริ่มเกมครับ เมืองทองยูไนเต็ดกับทางด้านคลองโคนอะคาเดมี่ครับเมืองทองอยู่ใน ชุดสีเทาดำนะครับส่วนคลองโคนอะคาเดมี่อยู่ใน ชุดสีเหลืองขาวแล้วล้มลงไปครับผู้ตัดสิน ฟรีคิกครับ เปิดไปเสาไกลได้โหม่งลูกนี้ยังข้ามคานครับเมืองทอง แข้งเทพจูเนียร์ครับ 1-0 แล้วด้านในยิงลูกนี้ได้เหมือนกันครับเมืองทองยูไนเต็ดครับ โอ้โหประตูที่ต้องการมาแล้วครับแล้วได้ประตูจากหมายเลข 9 ครับ โอ้โหถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ มีโอกาสแล้วใช้ไม่เปลืองเดี๋ยวดูภาพช้านะครับ จังหวะ นี่ครับ ลากมาในกรอบแล้วโอ้โหยิงเล่นทางไปเสาไกลครับ 1-0 ครับเมืองทองขึ้นนำคลองโคนอะคาเดมี่ขอบคุณมากนะครับคุณ แล้วดูในสนามก่อนโอ้โห2-0 ครับ โอ้โหปั่นโค้งๆอ้อมกำแพงแล้วได้ประตูเลยครับจากหมายเลข 21 ครับสุขปิติจิตเกษมครับ มองแล้ว ปั่นโค้งๆเสียบเสาเสียบคานเข้าไปครับฝั่งของโคนอะคาเดมี่ แล้วเล่นมาไม่ดีลองยิงสุดโอ้โหชนคานครับ จังหวะ2โอ้โหจะจับเล่นตรงนี้บอลมันเกมบุกของเมืองทอง ครับเปิดเข้ามาแล้วได้โหม่งลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยเลยครับประตูที่3ของเมืองทองครับ เป็นจังหวะ เปิดบอลมาครับแล้วได้เทคลูกนี้เดี่ยวๆครับ เรียบร้อยครับ3-0ครับเมืองทองขึ้น แล้วโอ้โหลองยิงไกลของ เดี๋ยวสักน่าจะมีลูกสูตรครับแล้วลองยิงอัดกำแพงลูกนี้ครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกไปเลยครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับ ในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ อีก30นาทีครับเราจะได้รู้กันครับใครจะเป็นฝ่ายที่จะเก็บ3แต้มได้ ทางด้านสิรินธรราชวิทยาลัยครับยังขึ้นนำแข้งเทพจูเนียร์อยู่ 1-0 ครับ บอลกระดอนพื้นครับ หม่งได้แล้วอะไรครับหลุดเดี่ยวขึ้นมาลองยิงเสาแรกไม่ตรงกรอบครับ ตัดลุ้นในกรอบเขตโทษเลยครับ จะได้ประตูไล่ขึ้นมาหรือไม่ของโคนเปิดเข้ามาแล้วโอ้โหธนกรครับ ออกมารับเข้าซองไว้ได้ครับ แต่ผู้รักษาประตูครับ นนทพัฒน์นี่ครับโอ้โหนครินทร์ปั่นแล้วนนทพัฒน์ ปัดออกไปได้ครับ ให้สัญญาณเพื่อน มีลูกสูตรไหมครับทางด้านเมืองทอง เปิดเข้ามาแล้ว ได้ยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับได้ลูกบุกต่อก็เมืองทอง จับแล้วยิงลูกนี้บอลมันหลุดออกหลังไปอีกครับ แต่ว่าจังหวะจบสกอร์เนี่ยอาจจะโดนไม่ดีเท่าไหร่ครับน่าจะไปโดนบริเวณหน้าแข้งตัวเองครับสำหรับนครินทร์ แอสเซทไว้สยามกีฬา 2024 แล้วดูตรงนี้โอ้โหมีกระชอกเหมือนกันครับธนกร แล้วยิงไกลลูกนี้ข้ามคานครับ แล้วผู้ตัดสินก็ เป่านกหวีดครับจบการแข่งขัน 60 นาทีครับ เป็นทางด้านของ เมืองทองครับที่เอาชนะคองโคนอะคาเดมี่ไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับ